งกรานต์ปีนี้ชมเอ่ยชมงาม อารามแท้แลตะลึง
แลตะลึง
โอ้
เราเหรอเออ
ตะลึงแรงมากอันนี้ตะลึงหรือสะพรึงคะ
โห
ตะลึงหรือเปล่าเออ
พี่แจ๊กกะลีนน่าจะเป็นสะพรึงมากกว่า แต่แม่แอฟทักษอรของเราบอกเลยว่าสวยตะลึงแน่นอน
เออนางสงกรานต์เหรอ ค่ะ
นี่
ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ค่ะ เตรียมรอดูได้เลย เพราะว่า 11 เมษายนนี้แม่แอฟทักษอรของเราจะจำแลงแปลงร่างเป็นนางมโหธรเทวี
อืม
นี
ว้าว
่
นางสงกรานต์ประจำปีนี้คุณผู้ชมไม่ได้มีแค่แม่แอฟนะมีอีกหลาย
ค่ะ
ค่ะ
คน
เออ
นะคะ พร้อมขึ้นเสลี่ยงใสเสลี่ยงไป
เออ
งานนี้แม่แอฟค่ะตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าแม้จะใส่ชุดไทยบ่อยอะเนาะแต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เธอนั้นแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นนางสงกรานต์แบบเต็มยศคุณผู้ชม
อืม
แต่ไม่ทันได้ขึ้นเสลี่ยงค่ะแม่แอฟจ๋าเจอคู่แข่งซะแล้ว
ค่ะ ใครอ่ะ
ใครจะมาเป็นคู่แข่งแม่แอฟ
อาตุยเหรอ
นี่ไง สวยเบียดกันมาเลยเนี่ย
เออ
อาตุ้ยตุ๋ยคนสนิทค่ะ
นี่ชุดแดงเหมือนนัดกันนะเนี่ย
เออ
คืออยากขึ้นเสลี่ยงบ้าง ถึงกับซ้อมลูกคอนะโชว์ร้องเพลงวันสงกรานต์แล้วมันเป็นยังไงไปฟังแม่แอฟกับอาตุ่ยหน่อยค่ะ
ที่แรกครับที่แรก
ถึงกับต้องย้อนถาม
อยู่มานานอยู่มานานเตรียมใจ <laughs> ว่าตื่นเต้นค่ะแล้วก็เตรียมตัวด้วยค่ะ
หลายคนก็ชมว่าคือแอฟใส่ชุดไทยแล้วสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ หน้าไทยมั้งหน้าไทย
มารดาแห่งการใส่ชุดไทยแล้วออกมาสวยเนาะก็ซอฟต์พาวเวอร์แหละ
เออ ค่ะ แต่ว่าอาตุ่ยจะใส่ชุดไทยบ้างไหมคะ
หนูก็ใส่ชุดไทยแล้วก็ร้องเพลง ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนนโทนนะตะตะโทนโทน
โอ
เดี๋ยวนะอันนี้เราฟังเพลงแผ่นเดียวกันมาไหมแม่
้ ย
มันเหมือนจะคุ้นแต่มัน
โนน
เออ
ก็เอ๊ะอยู่
เออ
โนนไงจ้าไงจ้าโถนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
เสียงดีขนาดนี้ไปขึ้นเสลี่ยงกับแม่ได้
อุ้ย ขึ้นเสลี่ยงไหม
ใส่เสลี่ยงไป
เลย ไปไหนอ่ะ
ไปไหนดีแจ๊กกะลีน
อยู่นี่แหละ
อยู่ที่นี่แหละนะคะรอดูแม่แอฟดีกว่าวันที่11นะคะตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะ
ค่ะ